มาเริ่ม
นี่ไงมีคนเล่นเกียร์ครับพระหาตี้ประจำทีแดง พี่กระเทยว่าไง
ฮะ
เอ้ยไม่เขาไม่ได้หาตี้ประจำนี่หว่าคือตอนเนี้ยเราขาดหนึ่งคนใช่ไหมแทนสองคนดิ เอ้ยหนึ่งคน
สามคนต้องหาคนมาแทนเลด้วย
ก็คือพี่เลมีคนมาแทนคนหนึ่งชื่อไอซ์
อ่าใช่มีไอซ์สองคน
แล้วก็ต้องหาหนึ่งคนมาแทนเกียร์มะขาม ถูกปะ
ใช่
โอเค
เราต้องหา damage
อืม ตอนนี้คือเราตกลงว่าจะเอาตี้ไหน จะเดี๋ยวมะขามช่วยคิด
แล้วแต่อะถ้าเกิดว่าตี้ได้เลเว่นก็ดีก็ทำตี้มืดไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าทำตี้แสงก็จะต้องทำ โอ้ยอีดอก
พี่เลคิดว่าแบบไหนดี
อืม
คิดว่าถ้าสมมติว่าเป็นตี้ที่พี่อยากได้อะพี่จะเอาตี้แบบไหน มีอาชีพอะไรมั่งดีกว่า
อืมก็ตีที่ดับหน่องน้อยมันก็ต้องมีที่ว่าต้องมีเมดน้ำ หรือสแมัชก็ได้
อ่ะมีแล้วเรามีแล้ว
หรือตายแหละ ได้ไว้ไหนไม่เป็นไร มันต้องมีเมดน้ำคือยังไง นี่ว่าเจ็ดธาตุมันต้องมาก่อน ดิเซิร์ตเข้าอ่ะ หนึ่งก็ต้องมีตัวบูธาตุอ่ะ
อ่ะแน่นอนอ่ะ ต้องลงการเมืองกันสนั่นละ
ยังไงโซอีต้องมี
การเมืองนี่มันลงกันได้รอบเดียวปะ
ไม่รู้
ถ้าเราถ้าจะทำตี้มืดอะ damage หลักของเราคือเลเว่นก็คือตัวเลอะ แต่ถ้าเราจะทำตี้แสง damage ของหลักของเราจะอยู่ที่ ที่พี่กับอินควีด
แต่อย่าลืมว่าที่แสงอ่ะ ดิเซิร์ตแล้วก็มันกันธาตุนะ
เออบอสมันกันแสง แต่ถ้าเราทำตี้มืดอะ เราจะขาดพระไปเราจะพระเราจะหายไปตัวหนึ่งเพราะว่า เราจะไม่มี
ก็เอาพาไปที่ตัวอื่น
คูเซ
ยังไงแทงต้องมีเอาคูเซมาก็ได้
อืม
แทงนี่หมายความว่ายังไงคือเอาไว้แทงบอสอะเหรอ
มันต้องดึงมังกรไม่งั้นมังกรมันหักมังกร
อ๋อเหมือนตีใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้นเราจะตีลูกตาไม่ทันนะ
โดนหางไปแล้ว
ที่กระเทยจับเลยแล้วเดี๋ยวมาขามไปขายที่เหลือ เราจะได้แบบเลือกทำของ
เหมือนเขาไม่อยากมาตี้กับกูไงไม่รู้กูหาตี้ไม่ไม่เคยจะได้
ไม่เป็นไรค่อยๆลอง
แต่กีน่ะคือสู้กันหลักนาทีจริงๆเลไปใส่เพลงอัพอัพแล้วกันนะ
ถือว่า ดูดีกว่าซีปะ ที่กิจคีน
อะไรนะ
ผมยังไม่เคยเห็นตีไอ้ยกิจซีเลย
อุ๊ยอะไรอะทำไมหมาโดนตี พีซีนี่เหมือนเขาเน้นเอาจบดันเฉยๆปะ
โอ้ยครับ
ม่วงเหมือนเอาใครจบก่อนก็ แดงน่าจะทำไปแล้วมั้งจำไม่ผิดนะที
ถามอีเลเพราะอีเลอะคือผู้เผชิญ
อืม
กีซีเขาละเขาวัดกันที่อะไรนะ เขาวัดกันที่จบบอร์ดปะใช่ไหม
ก็จบบอลไงถ้าเร็วที่สุดเลยก็ ปิดมันก็ต้องทำแอทแทกอยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ยได้อันนี้ว่ะ
ผมลืมกดซองชิบหายแล้วโอ้โห
ทองว่ะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ของกาก
<laughs>
นี่มีซ่องอ่ะ
เฮ้ยอ่า
โอ้ยใครเจ็ดวิท เฮ้ย ฉันว่าฉันจะรับเจดก่อน ตอนเนี้ยต้องหาเจด คีวิต ทำไมฉันไม่เห็นจะได้บัฟ ของไลฟ์ฟูลเลย
อ่ะใช่เหรอมะขามบัฟไปเถอะมะขามไม่ค่อยรู้ระยะบัฟอ่ะ
ไม่ได้เอาได้แล้วโอ๊ยกูนี่
เดี๋ยววันพรุ่งเนี้ยลองลองสองรอบปะ ลงจีนอ่ะ ผมอยากวัดดูว่าแบบไหนจะไวกว่ากัน จนกว่าจะไปถึงพาราฮานอ่ะ ไอ้ยตอนจบพาราฮานดิ ผมอยากรู้ระหว่างกาลีของพี่แจ็คกับกาลีมืด วูดู อันไหนประสิทธิภาพปาร์ตี้ไปไวมากกว่ากัน
ได้
แต่ก็ต้องหาคนหนึ่งมาลงอยู่ดีอะ ไม่งั้นเราก็ต้องลงจีนแค่เจ็ดคน
เจ็ดคนก็ได้เจ็ดคนก็ไหว
เดี๋ยวให้คุณพี่ฟ้าใสมา เดี๋ยวเกตมันดรอปน้อยอ่ะพี่แจ็คเขาก็อยากได้
อ๋อใช่
พี่แจ็คนี่ทำชุดป่ะหรือว่าทำอะไรอ่ะ
นะ ทำทำอะไรนะ
พี่แจ็คจะเอาเกตไปทำอะไรอ่ะจีนอ่ะ
ทำเสื้อเวทอ่ะ
โอเค
อาทิตย์ที่แล้วทำเสื้อ ดาเมจ
อ๋อฉันโดนเผาฉันโดนเผา
ไม่มี skill
หรือไม่ต้องก็ได้เดี๋ยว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 ไป ยังไงดี
ก็เอานั่นแหละ มันไม่ต้องรีบอยู่แล้วกว่านู่นจะมาโคตร
เออกำลัง กำลังคิดอยู่ว่าจะเอา
จริง
แดงไปให้อีกตัวหนึ่งดีไหม
อืม
โอ้ยอีนั่นมันจะทำมันจะบวกอาวุธอยู่
ส่วนตัวผมว่าไม่ต้องทำ ที่เน้นเกรดดีกว่าแล้วก็ไปหาเกรดแดงมานั่ง เปลืองจริง หาเกรดพรีเมียมมาใส่สักตัวก็โหดแล้ว
เมื่อกี้ได้ต้นกบปะ
ได้
ได้ครับ
ระวัง
ตีเลยปะถ้ากดนกมันจะช้ากว่าผมว่า
คนนกคนนกมันจะได้กล่อง
กดแล้ว
<coughs>
กล่องที่ยิงปืนนี่มันได้อะไรอะจากสุ่มแล้วไม่เห็นได้อะไรดี
ไม่
มันไม่รู้มันต้องยิงแม่นๆ
จริง
accuracy ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ได้มันมันได้ผมเคยได้กล่องใหญ่สุดอะมันเปิดได้หินม่วงหกเหลี่ยม
ๆโอเค
แค่นั้นเลย
รู้สึกดีจัง <laughs> ไม่
แต่ผมไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรดีมากกว่านี้นะผมแค่เปิดไปแค่รอบเดียว
อืม
อันนี้ยืนรับเลยนะ
ยืนรับยืนรับ
เฮ้ย ยืนรับไม่ไหวแล้ว ผมกด skill ผิด เอ๊ย แต่ลองยืนรับดูก็ได้นะ ผมว่าน่าจะไม่ตายหรอก ถ้าไม่ ถ้าถือของแท้ ตรงผม
อ่ะไหนวะ
พี่กะเทยตาย ของตก
แล้วทำไม ทำไมยืนรับกันได้วะ
ไม่ผม ผมไม่มี heal ใหญ่เมื่อกี้ ผมกด skill ผิดตอน
และอัดคลิปด้วย
กดหน้าบอส ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้อันนี้
เอาใหม่ ๆรอบ
ได้แล้ว
นี่เขาไวอยู่ <laughs> ยืนรับกูโดนช็อต
เอาใหม่ ๆ รอบหน้า
เอ้ย เป็นได้กล่องน้อง
ผมบอกเลยว่า ต้องมีคนเจ็บหัวใจอะ
ถ้าเมื่อไหร่มันจะแจกหัวใจอ่ะ
มันไม่แจกแล้วหรือเปล่า?
เดี๋ยวมันก็แจกอีก
เฮ้ย อะไรดร็อปอะ
อุ้ยได้โลอินเลิศ
พี่ได้มากี่อันแล้วเนี่ย
งงพี่ได้มาสามก้อนเองวันเนี้ย
พี่แจ็คได้กี่อันน่ะ?
ได้มาห้า
ฮะ
ฮะ นั่นนะ
<chuckles>